สบายดีมัอนี้สิมาห้องเพลงสิมีโอกาสบอซึ่งเป็นผลงานเพลงใหม่ที่เขียนขึ้นแล้วะก็คัดสรรแล้วไม่ไเนาะหรือว่าเป็นเังนไรก็ลองฟังทากันเนะพี่น้องหรือว่าบางเทืออาจมีจักห้องเนาะบางทานเป็นอยากงอาไปห้องจังนซะส่ก็ลองติดต่อมาได้เด้อถือว่าเม่นบทเพลงที่ดีที่สุดเนาะแต่ถือว่าเป็นบทเพลง,ง,งที่ได้คัดสรรเท่าที่มีความสามารถเนาะ น,น,นับตั้งแต่วันเฮาพบกันอยู่ห้างเบียบ่ได้ตั้งใจสิไปนอกใจเมียแต่ยโอนเบียบมันพาไปน้องก็หนีแฟนมาเที่ยวก็เลยได้ใจ จับจอกตํามาตําไปจนใจใหญ่ไปสมต่อโมหนายความจงหองว่าสิลองเธอทีอเดียวทนี้แต่ว่าใจอายนี้มันคิดเห็นแต่นานง แม่นอนกอดเมียก็ยังฝันว่าได้ขอบคองไดแต่ลอยโทษหาน้องสิเปิดกล้องก็ย่านแฟนน้องหินน้องก็มีแฟนอายกม็มีเมียอยู่แล้วขอถามเจ้าแน่น้องแก้วสิมี โอกาสเตบ냠คิดฮอดนาสิคอบเขามาหาได้บ่สิมีโอกาสได้พอโอละนออีกบ่หนอบางวันนั่งเศร้าอุกเอาหลายเดหัวใจ คันสิป๋าเมียไปก็เสียดายเราดีเหลือแซ่เอาจังสิบล่ลาหากว่าน้องหวังจากแฟนอ้ายสิลอยเมียไปควงแขนกดกันแน่นๆมีสุขสอง